ผิดชอบต่อสังคมร่วมกัน ให้มีความเป็นอยู่อย่างมีคุณภาพ เพื่ออนาคตของประเทศไทย มีความเป็นอยู่อย่างมั่นคง มั่งคั่ง อย่างยั่งยืน
จากความดี ความงามและความตั้งใจ จากการให้การสร้างสมคุณธรรม จากความเพียรพยายามการเดินตามอุดมการณ์จากความฝันสู่รางวัลอันยิ่งใหญ่ เพราะเราคือเยาวชนดีเด่น ยิ่งต้องเน้นทำความดีและมีการให้ ต้องดีเด่นทั้งตัวดีเด่นทั้งหัวใจ อย่ายอมให้ความเด่นดังบังความดี จากวันนี้ เรายังต้องเดินก้าวไป ด้วยแรงใจ และคุณธรรมที่มี เพื่อสร้างสรรค์สังคมให้เป็นสังคมความดีด้วยศักดิ์ศรี ของเยาวชนดีเด่น เพราะเราคือ เยาวชนดีเด่น ยิ่งต้องเน้นทำความดีและมีการให้ ต้องดีเด่นทั้งตัวดีเด่นทั้งหัวใจ อย่ายอมให้ความเด่นดังบังความดี เพราะเราคือเยาวชนดีเด่น ยิ่งต้องเน้นทำความดีและมีการให้ ต้องดีเด่นทั้งตัวดีเด่นทั้งหัวใจ อย่ายอมให้ความเด่นดังบังความดี จากวันนี้ เรายังต้องเดินก้าวไป ด้วยแรงใจ และคุณธรรมที่มี เพื่อสร้างสรรค์สังคมให้เป็นสังคมความดีด้วยศักดิ์ศรี ของเยาวชนดีเด่น ด้วยศักดิ์ศรี ของเยาวชนดีเด่น
ร่วมแรงแข่งขัน
ช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติ
ครับและที่จบลงไปนะครับก็เป็นการขับร้องเพลงเยาวชนดีเด่นนะครับโดยชมรมเยาวชนดีเด่นแห่งชาติและผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเยาวชนครับ